สวัสดีครับ หมอแปลแลทั่วที่วันนี้ครับ ด้านหลังผมนะครับ เนี่ยฮะ เป็นไม้แฝดฮะ ที่บอกว่าแฝดก็คือ เป็นไม้สองชนิด ที่โตเบียดขึ้นในใน แทบจะเป็นต้นเดียวกันครับ ก็เพิ่งมาสังเกตและเพิ่งมาเห็นตอนที่เรามา ปรับปรุง ใส่ปุ๋ย ตอนหลังๆฮะจนเขาออกลูก มาบ้างแล้วครับ เนี่ยครับ ฮะนี่ ต้นหนึ่งมีหนามฮะ อีกต้นหนึ่งลำต้นไม่มีหนามฮะ ก็ที่ขึ้นมาโผล่มาจากดินนี่ขึ้นมา เบียดกันเลยนะฮะนี่ครับ ฮะ ก็เป็นที่น่า ดีใจ ที่เขาเติบโตขึ้นมาได้ออกลูกออกผลให้เราแต่จริงๆแล้ววันนี้ครับ พามาชม พอสังเกตฮะต้นไม้แฝด แล้ววันนี้มาแนะนำเรื่อง DIY คุณสามารถทำมันได้ครับ จากของเหลือใช้วัสดุเหลือใช้ถ้าคนที่ ชอบต้นไม้ ก็น่าจะ ลองทำดูครับเป็นการประหยัด เงินในกระเป๋า ได้เป็นอย่างดีแล้วก็วัสดุที่ใช้ ก็จะแข็งแรงทนทานครับแล้วก็ ใช้ต้นไม้ที่มีอยู่ ข้างบ้านเรือนตามท้องไร่ท้องนาที่เราเห็นฟอร์มว่าสวยมาทำเป็นไม้ดัดครับ เนี่ยฮะ วันนี้ผมจะ มา ดัดแปลงเอา วัสดุเหลือใช้เป็นเศษกระป๋องน้ำมันฮะน้ำมันเก่า ซึ่งเคยหมักน้ำหมักเอาไว้แล้วก็ น้ำหมักก็ใช้ไปหมดแล้วแล้วกระป๋องค่อนข้างที่จะเละแล้วฮะแต่ส่วนที่เรามาใช้เนี่ยเราใช้ไม่เยอะฮะ เนี่ยครับเป็น เป็น กระป๋องที่ตัดแล้วฮะเนี่ยครับ กระป๋องเศษกระป๋องอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะแตกแล้วครับ เราไม่ทิ้งครับ ฮะ เนี่ยครับเรา เมื่อตัดแล้วนะครับ เรามาทำเป็น เนี่ยครับ นี่ครับเป็นกระถางไม้ดัดฮะ ตัวนี้ดัดเรียบร้อยแล้วครับ ดัดเรียบร้อย ฮะจาก กระป๋องใบใบผุๆอะฮะเนี่ยครับได้กระป๋องใบนี้ซึ่งแข็งแรงยังแข็งแรงดีฮะ นี่ก็เป็นมอสที่ได้จากใต้ร่มไม้ข้างบ้าน ตัวนี้ทำเสร็จแล้วฮะ แล้วก็เจาะ รูระบายน้ำสี่รูนะครับ ข้างล่างฮะ ไว้ครับ นะครับก็ได้ออกมา ฟอร์มก็ พอใช้ได้ครับ นี่เป็นด้านหน้าไม้ฮะฮะนี่ครับ ส่วนนี้เป็นหลุมเดิมฮะที่เราขุดไปนี่ครับ นี่ครับขุดมา แล้วตัดแต่งเข้าลวดครับ เข้าลวด เบอร์สองกับเบอร์สามครับ นี่ฮะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ เป็นไงล่ะครับ การดัดแปลงของใช้ใกล้ตัว ที่เหลือใช้ ประหยัดเงิน ได้สำหรับ มือใหม่ไม่จำเป็นต้องใช้กระถางที่มีราคาสูงครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ หมอแปลแลทั่วทีป ช่อง YouTube ครับ สวัสดีครับ